สวัสดีครับ ผมต้อง Smile Kitchen นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชม ชุดครัวกันน้ำกันปลวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นนะครับผม อยู่ใจกลางเมืองสาทรซอยแปดเลยนะครับ ครัวชุดนี้อยู่ที่บนชั้นสามเลยนะครับผม มีอยู่สองชุดนะครับชุดแรกจะอยู่ขวามือตัวนี้จะเป็นโครงปูนตัว L นะครับผม ส่วนชุดที่กำลังรีวิวอยู่นี้เป็นตัว I นะครับ ตัวนี้จะไม่มีโครงปูนนะครับ แล้วก็จะใช้เป็นโครงพลาสวูดในการติดตั้งบิ้วอินเข้าไปทั้งชุดเลยนะครับผม เดี๋ยวไปชมฟังก์ชันภายในกันนะครับ มาชมในส่วนของตู้ชุดนี้นะครับผมโครงสร้างหลักภายในจะเป็นพลาสวูดหนาสิบห้ามิลเป็นผิวสีขาวเคลือบแข็งกันรอยกันน้ำปลวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของหน้าบานตัวนี้จะใช้เป็นพลาสวูดหนาพิเศษอยู่ที่ สิบแปด มิลนะครับผมภายนอกหน้าบานตัวนี้เราจะปิดผิวด้วยลามิเนตนะครับลามิเนตที่เห็นอยู่นี้จะเป็นผิว gloss สีเทาอ่อนนะครับผมสีของลามิเนตลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าชอบเป็นผิว gloss ผิวไม่ gloss หรือว่าจะเป็นลายไม้นะครับผมแนวมินิมอลเราก็มีนะครับผมส่วนของภายในหน้าบานตัวนี้จะพิเศษตัวนี้ว่าเราจะปิดเป็นลามิเนตสีขาวธรรมดานะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงให้ตัวหน้าบานนะครับผม ภายในตู้จะเป็นพลาสติกห้ามิลอย่างนี้นะครับผม มาชมในส่วนของตู้ท็อปตัวนี้นะครับผมตัวนี้ ดีไซน์เป็นบานคู่นะครับแล้วก็มีแผ่นกั้นกลางนะครับเพื่อลด space ของตัวชั้นไม่ให้ชั้นยาวจนเกินไปทำให้โก่งงอง่ายนะครับผมตัวนี้แบ่งเป็นสองชั้นนับเป็นสามช่องนะครับต่อหนึ่งล็อก ชั้นตัวนี้เป็นพลาสติกนะสภาพมิลผิวสีขาวเคลือบแข็งกันรอยนะครับโครงสร้างทั้งหมดจะเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็จะกันน้ำกันปลวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นสามารถถอดล้างน้ำได้นะครับผมแล้วก็มีขาปุ่มรัดชั้นปรับได้สามระดับต่อชั้นนะครับผมนี่ถอดได้ทั้งตัวนะครับผมซ้ายกับขวาดีไซน์เหมือนกันนะครับ ในส่วนหน้าบานตัวนี้นะครับก็จะเป็น soft close นะครับผมแล้วก็ในส่วนของมือจับชุดนี้ลูกค้าออเดอร์มีมือจับแบบนี้นะครับผม ในส่วนมือจับลูกค้าท่านใดถ้าไม่ต้องไม่ต้องการมือจับสามารถออเดอร์เป็นบานเพร่เป็นแค่ร่องเกี่ยวออกมาได้นะครับเพื่อให้ไม่มีมือจับออกมาเกะกะแบบนี้นะครับหรือว่าถ้าชอบเป็นมือจับแบบไหนก็สามารถจัดหาซื้อมาให้ทางทีมงาน Smile Kitchen เราติดตั้งให้หรือว่าออเดอร์ให้ทางทีมงาน Smile Kitchen เราจัดหามาให้ก็ได้นะครับผมมาชมในส่วนของลิ้นชักสามชุดเป็นชุด standard ที่ทาง Smile Kitchen เราแถมให้ลูกค้านะครับผมชุดล่างสุดนะครับตัวนี้สามารถเก็บหม้อหรือว่าเก็บถ้วยเล็กๆได้นะครับชุดกลางตัวนี้สามารถเก็บมีดหรือว่าเป็นตะหลิวได้นะครับส่วนชุดบนสุดนะครับทาง Smile Kitchen เราจะแถมเป็นถาดพลาสติกใส่ช้อนให้กับลูกค้าหนึ่งชุดนะครับผมทั้งหมดนี้จะเป็นรางลูกปืนเหล็กแบบรับข้างนะครับเป็น soft close นะครับผม มาชมในส่วนของตู้แขวนด้านข้างตัวนี้นะครับผมเราดีไซน์ความกว้างตู้อยู่ที่ประมาณเก้าสิบเซนนะครับเป็นบานคู่นะครับผม ตัวนี้ก็จะมีแผ่นกั้นกลางเพื่อลด space ของตัวชั้นนะครับผมไม่ให้ชั้นโก่งงอง่ายนะครับผมแล้วก็ชั้นต่อข้างจะแบ่งเป็นสองชั้นแบ่งเป็นสามช่องชั้นถอดล้างน้ำได้แล้วก็มีขาปุ่มรับชั้น ปรับได้สามระดับเช่นเดียวกันทั้งสองฝั่งหมดเลยนะครับผมตัวนี้แล้วก็ในส่วนของบานพับก็จะใช้เป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับตัวนี้ไม่ขึ้นสนิมนะครับ บานตัวนี้เป็น soft close นะครับ มาชมในส่วนของตู้สูงด้านข้างตัวนี้นะครับ ลูกค้าออเดอร์ให้เป็นช่องสำหรับวางเตาอบแบบตั้ง แล้วก็ไมโครเวฟแบบตั้งนะครับผมตอนนี้ลูกค้าเอาไมโครเวฟมาตั้งแล้วนะครับผม แล้วก็ในส่วนของบานด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็ดีไซน์เป็น สอง ชั้นแบ่งเป็นสามช่องนะครับ เป็นชั้นพลาสติกถอดล้างน้ำได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีขาปุ่มปรับระดับนะครับผมสามารถปรับระดับชั้นได้นะครับ ตามความต้องการเลยนะครับผม บานเป็น soft close นะครับ ในส่วนของบานล่างนะครับผมตัวนี้ก็ดีไซน์เป็น สอง ชั้นแบ่งเป็นสามช่องเช่นเดียวกันนะครับ ชั้นก็ถอดล้างน้ำได้แล้วก็ปรับระดับได้เช่นเดียวกันนะครับผมบานเป็นบาน soft close นะครับ มาชมในส่วนของ top หินนะครับผม top หินชุดนี้ใช้เป็นหินสังเคราะห์สีขาวคริสตัลไวท์นะครับผมในส่วนของ top หินนะครับชุด standard ที่ทาง Smile Kitchen เราจำหน่ายอยู่ก็จะมีอยู่ สาม สเปคนะครับผมสเปคแรกจะเป็นหินแกรนิตดำอินเดียนะครับแล้วก็ตัวที่ สอง จะเป็นแกรนิตดำเกล็ดทองนะครับผมส่วนตัวที่ สาม จะเป็นหินสังเคราะห์สีขาวคริสตัลไวท์ตัวนี้นะครับจะออกแนวมินิมอลหน่อยนะครับผม ทางทีมช่างเราก็จะมีการเจียน้ำนะครับผิวเงาเหมือน top ด้านบนนะครับผมตัวนี้จะมีทาน้ำยากันซึมด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของบัวผนังตัวนี้เป็นขนาด standard ของ Smile Kitchen เราจะสูงอยู่ที่ห้าเซนนะครับผม บัวเราก็จะมีการตัด สี่สิบห้า องศาเข้ามุมเรียบร้อยซีลเก็บซิลิโคนเรียบร้อยนะครับผมในส่วนของสวิตช์ไฟที่ผนังนะครับตัวนี้จะเป็นปลั๊กของเดิมของลูกค้าที่มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของเบรกเกอร์ตัวนี้จะเป็นตัวคุมไฟที่ control ตัวปลั๊กของเตาอบแล้วก็เตาไมโครเวฟด้านนู้นนะครับผมตัวนี้ลูกค้าให้ทำเป็นเบรกเกอร์ไว้ตรงนี้นะครับผมในส่วนของเราสแตนเลสตัวนี้เป็นชุดอุปกรณ์เสริมที่ลูกค้าซื้อมาให้ทาง Smile Kitchen เราเจาะติดตั้งให้นะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดต้องการมีอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับสามารถ request ให้ทางทีมงาน Smile Kitchen เราจัดหาให้แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไปนะครับหรือว่าลูกค้าจะจัดหาซื้อมาให้ทาง Smile Kitchen เราเจาะติดตั้งให้ได้นะครับผมในส่วนค่าแรงในการเจาะติดตั้งเราจะไม่คิดกับลูกค้านะครับเป็นการ service ให้นะครับผม สำหรับท่านลูกค้าท่านใดที่สนใจบริการจากทาง Smile Kitchen เรานะครับผมนอกเหนือจากชุดครัวกันน้ำกันปลวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผมผลิตณตอนนี้นะครับผมยังรับ built-in ในส่วนอื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ บิ้วอินตู้เสื้อผ้า Walk-in Closet ตู้วางทีวีตู้วางหนังสือตู้รองเท้ากันน้ำกันปลวกหรือว่าจะเป็นโซฟาหรือเตียงนอนลูกค้าก็สามารถออเดอร์ตามแบบหรือขนาดที่ลูกค้าต้องการได้นะครับผมสนใจยังไง inbox เข้ามาสอบถามผมโดยตรงได้เลยนะครับผมต้อง Smile Kitchen นะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ